สิบห้า ค่ำ เดือนสิบเอ็ด สิบพรรษา เทพนาคา สาธุการ บันดาลชะลอ ระบำรำเต้น ละเล่น ลอ หน้า ชะนอ สองฝั่งโขง โย อาคี สำแดง ตน คนพิพานบาดาลภพ สยามสยบเคารพ ตามวิธี บวงสวงฤทธินาคา เวอนาคี แห่ง ปที ดง สุขสม
ลงลง ปีนี้เป็นปีพญานาคสองห้าหกเจ็ดนะครับ พญานาคก็ มาอวยชัยให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับขอให้อุดมสมบูรณ์มีความสุขนะพญานาคลงมาอวยพร
ที่นาที่นาที่นักไทยปีปี ไปสนใจน้องสาวและบอกคือเราให้เฝ้ามาคืน ท่านนี้ก็เชิญเลยโลดอายสนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดองน้องบ่เอาเลยเงินค่า เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอแต่แบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการน้ำตา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ต้องเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมปล่อยเธอแล้ววันนี้แค่ หน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร จะได้ยินเสียงรอสาย ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่าไงเฮ้เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ต้องเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมปล่อยเธอแล้ววันนี้แค่แลกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย
โอ้เนียงเอ้ย อ้ายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาตั้งแสลง ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เพียงบอกสิ่งอา เจ้ามาสอนแน่ เดินเคยเนียงน้อง แน่ก็ ทำใจให้อายขายมา มาไหววันท้อสุริยา ระบาย ข้าวเนียงคนไหน อยากลองทองสักคน สาวบางเลือยุ่งไหมสีสันแดนอีสานได้หนุ่มเมืองไทยให้มาพบ แล้วเราติดตั้งเราตักกันแดนดังข้าวในน้ำ กับแอบแอวเรารักมาใช้กันละ เราเรียนต้องลายแต่บอกมือ ต้อง นะ